ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องหยุดแค่นั้น เมื่อก่อนเคยรักเคยผูกพันแต่มาวันนี้ไม่เป็นเพียงคนเคยได้รู้จักกันวันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคง หมดหวัง
ที่เหลือนี่ไม่ได้ใส่ไม่ใส่หรือไม่มี มีไหม เอาคนที่ผู้หญิงกับคุณเลย แล้วคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภูวณีทัพมลิผลนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลปากแพรกค่ะ ในวันนี้นะคะได้ทำกิจกรรมนะคะ โครงการ ชุมชนบ้านหัวนารู้กฎลดอุบัติเหตุในชุมชนนะคะ ซึ่งในวันนี้มีกลุ่มเป้าหมายจำนวน หกสิบ คนนะคะ แต่น่าจะมากเกินอัตรานะคะ เฉพาะเราเลือกที่จัดในโรงเรียนบ้านหัวนาเนี่ยหนึ่งนะคะ มีเด็กนักเรียนนะคะที่ยังอายุยังน้อยป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ ก็ขับขี่รถเครื่องโดยที่ยังไม่รู้กฎจราจรนะคะ ด้วยความรักและห่วงใยนะคะ เราก็ได้ประสานไปที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะคะทำหนังสือให้ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภู จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ได้ขอความอนุเคราะห์นะคะตำรวจจราจรมาให้ความรู้แก่เด็กนะคะ ในโรงเรียนแล้วก็ประชาชนที่สนใจนะคะ เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุในชุมชนบ้านหัวนา ซึ่งบอกได้เลยว่าหมู่สิบบ้านหัวนาของเรามีถนนหลายสายนะคะ แล้วในแต่ละสายเนี่ยก็จะมีรถวิ่งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาณไฟอะไรต่างๆก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็จะมีติดตั้งป้ายนะคะ ชุมชน ลดความเร็วนะคะ มีภาพผู้ใหญ่จูงมือเด็ก แล้วก็จะมีป้ายติดตั้งไว้หน้าโรงเรียนนะคะ ชุมชน โรงเรียนเนี่ยก็คือลดความเร็วนะคะ ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะเกิดความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็ความปลอดภัยกับ เด็กนักเรียนในชุมชนของเราด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากสำนักงานคปภ.ในการสนับสนุนเอกสารนะคะ เพื่อที่ให้ผู้ประสบเหตุนะได้รู้ช่องทางในการที่จะรักษาสิทธิตนเอง แล้วก็ศูนย์คุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดกาญจนบุรีโดยคุณสุนทรสุริโยนะคะ ก็จะมาให้ความรู้นะคะ เรื่องการคุ้มครองนะคะ ผู้ประสบเหตุด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้นอกจาก ที่ดิฉันเองนะคะ ก็ได้จัดโครงการเนี่ยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสปสช.เทศบาลเมืองปากแพรกโดยท่านนายกปราโมทย์ อุ่นจิตสกุลนะคะ ได้สนับสนุนงบประมาณมาในทุกปีนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็ต้องขอบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ถึงแม้ตัวงบประมาณไม่มากนะคะจำนวนไม่มากแต่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตนะคะ และทรัพย์สินของประชาชน กลุ่มเป้าหมาย หกสิบ คนเนี่ยสามารถที่จะเกิดประโยชน์ต่อคนในครอบครัวคูณสามไปได้เลยนะคะทำให้เกิดองค์ความรู้มากขึ้นนะคะ จัดโดยคณะกรรมการหมู่บ้านหมู่สิบค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ น้องจอยมติการนะคะ เยียวภูทรนะคะ ที่มาให้ โอกาสในการที่จะเผยแพร่ข่าวสารออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ